ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานส.สุขนันท์การช่างกับบ้านน็อคดาวน์สุขนันท์นะครับผมกับแบบบ้านหลังนี้ในโมเดลที่มีชื่อว่า S7 นะครับผมก็ หลังนี้นะครับอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับผมก็ถัดกันออกมาจากเขาชนไก่นะครับก็วันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเกิดเรื่องอุบัติเหตุนิดหน่อยตั้งแต่เมื่อวานคือเราจะต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ถ่ายคลิปทิ้งท้ายกันไว้ แต่ <laughs> ปรากฏว่า มันไม่เสร็จนะครับก็เลยต้องมาต่อกันเช้านี้เช้าวันจันทร์นะครับผมก็แต่ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาตบมือหน่อย นะครับผมก็ณตอนนี้นะครับผมตัวบ้านนะครับขนาด4เมตรคูณ6เมตรนะครับแล้วก็ระเบียง4เมตร20คูณ4เมตร30นะครับผมบ้านหลังนี้ในราคา 325,000 บาทนะครับผม 325,000 บาทแต่ว่ามีรายการอย่างอื่นปรับเพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปให้ฟังกันนะครับว่ามีตัวไหนที่เพิ่มเติมและมีตัวไหนที่เราทำแถมให้กับทางลูกค้ากันบ้างนะครับผม โอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆของตัวบ้านก่อนนะครับผมก็สเปคบ้านตัวบ้านก็จะเหมือนกับหลังอื่นๆทั่วๆไปนะครับผมก็คือจะเป็นผนังนอกเป็นไม้ฝาเชื้อรานะครับฝ้าระบายอากาศทั้งหลังนะครับผม ตัวบ้าน ขนาดตัวนี้นะครับผม4คูณ6นะครับ4คูณ6เมตรนะครับตัวบ้านจะมีการยกพื้นสูง1เมตรนะครับผมโดยใช้เสาปูนหน้า5นะครับ เป็นเสาตีนช้างสำเร็จรูปนะครับก็คือในราคานี้เรารวมทั้งหมดนะครับผมทั้งค่าของค่าแรงแล้วก็ ค่า รากฐานทั้งหมดด้วยนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำของช่างเองที่เอาไปใช้งานก็เดี๋ยว จะมาทำการรื้อถอนออกให้ทางลูกค้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานเพิ่มเติมก็คือจะลูกค้าเนี่ยให้ทำห้องน้ำตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ แต่ตอนนี้เอาแค่ตัวบ้านก่อนนะครับผมเพราะเดี๋ยวต้องรีบตีงานไปที่ เพชรบุรีด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโซนด้านข้าง กับด้านหลังนะเดี๋ยวผมพาย้อนไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็คือบริเวณด้านหลังนะครับ จุดแรกนะครับที่เพิ่มเติมเลยก็คือหน้าต่างตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนธรรมดานะครับตัวสีขาวตัวนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าขอเพิ่มเติมเป็นหน้าต่างบานตรง เป็นแบบบานกระทุ้งนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเติมไปนะครับ แล้วก็ หน้าต่างตรงนี้ ก็เพิ่มเติมต่างหากนะครับผมซึ่งจริงๆจะเป็นผนังทึบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ พื้นเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นแค่เดินน้ำประปาทั่วไปนะครับแต่ว่าตัวนี้คือลูกค้าไม่มีปั๊มน้ำลูกค้าให้เดินท่อ2นิ้วนะครับยาวขึ้นมาจากตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมในการต่อแอร์แวร์นะครับ นี่ครับผมเราวนไปดูด้านข้างเพื่อไปเชื่อมตรงด้านหน้าบ้านนะครับผม ตรงโซนตรงนี้นะครับตรงโซนตรงนี้จะเป็นโซนห้องโถงนะครับห้องโถง หน้าต่างก็คือหน้าต่างตรงบานตรงเมื่อกี้นะครับที่เป็นห้องนะครับก็คือจะเป็นบานแบบนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าขอเปลี่ยนเพราะว่าอยากได้ feel บานกระทุ้งนะครับผมก็โอเคนะครับเพิ่มเติมกันไปนะครับเป็นส่วนแยกต่างหาก นี่ครับผมระเบียงนะครับระเบียงจะค่อนข้างใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับผมลูกค้าขอ เน้นใช้พื้นที่ตรงทางด้านระเบียงมากกว่านะครับ ราวด้านหน้าเป็นราวเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับก็คือเชื่อมถักเป็นนิ้วครึ่ง3นะครับนิ้วครึ่ง3แล้วก็ถักลูกตั้งเป็น1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ วิ่งวนรอบทั้งหมดเลยนะครับผมตัดประกอบให้กับทางลูกค้าด้วยในรวมอยู่ในยอดนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับผมหน้าบ้านนะครับผมย้ำนะครับราคา 325,000 บาทนะครับผม 325,000 บาทนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกัน โอเคครับป้าย บันไดเป็นบันได5ขั้นนะครับบันได5ขั้นแล้วก็ตัวนี้มัน มีส่วนงอกออกมาก็คือตัวบ้านเนี่ย พื้นบ้านเนี่ยมันเอียงลงมาก็ครับแล้วก็เพิ่มเติมให้ลูกค้าก็คือเท นะครับเทชั้นพักนะครับให้ทางลูกค้าเลย บันไดเป็นบันไดเหล็ก5ขั้นนะครับ พื้นลูกค้าขอเป็นพื้นสีแดงนะครับผมก็คือไม่ปูกระเบื้องนะครับก็คือทาเป็นสีแดงเลยนะครับผมซึ่งจริงๆตามแบบจริงจะเป็นปูกระเบื้องครับแต่ว่าลูกค้าขอแบบว่าไม่ต้องปูกระเบื้องเปลี่ยนเป็นทาสีทับไปเลยนะครับเน้นแบบดิบๆไปเลยไม่ต้องอะไรมากมายนะครับก็โอเคทำได้นะครับผม หลังคาด้านหน้าบ้านนะครับผมในราคา 325,000 บาทตัวนี้เป็นหลังคา PU โฟมแบบนี้เลยนะครับผมเป็น โอเคนะผมมาถ่ายกันต่อนะครับเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ค่อนข้างร้อนความร้อนสูงนะครับมันก็เลยตัดเราออกไปนะครับ ประตูตัวนี้นะครับที่ทำเป็นประตูเพิ่มเติมคือตามแบบตามในของเราจริงๆเนี่ยประตูตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่80เซนนะครับแต่ว่าลูกค้าขอเป็น เพิ่มเติมเป็นบานขนาด1เมตรนะครับ1เมตร ก็ตัวนี้ก็ลูกค้าเพิ่มเติมมาต่างหากนะครับผม สีนะครับจะแบ่งได้อย่างชัดเจนก็คือเทาเข้ม ดำนะครับพื้นแดง ราวเหล็กเป็นสีดำนะครับผมเดี๋ยวให้ชม รอบๆระเบียงกันอีกทีนะครับเพราะว่าลูกค้าเน้น แฮงเอาท์นะครับผมก็ต้องการพื้นที่ในส่วนของที่เป็นบริเวณระเบียงมาก เป็นพิเศษนะครับผมแล้วบวกกับหลังคาที่เป็น PU โฟมแบบนี้ทำให้ใต้บ้านตรงระเบียงตรงนี้ ปราศจากซึ่งความร้อนเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันแล้วนะครับ โอเคครับผมลูกบิดนะครับเป็นลูกบิดแบบเขากวางเขาควายนะครับ วับ โอเคนะครับผมเปิดมาเลยจุดแรกนะครับ พื้นนะครับพื้นจะเป็นพื้นไวนิล ติดไวนิลที่พื้นเป็นกระเบื้องยางทั้งหมดนะครับผม ผนังเป็นยิปซัมบอร์ดฉาบเรียบนะครับแล้วก็ฝ้าเป็นไวนิลนะครับแล้วก็สิ่งที่มีให้ลูกค้าเลยก็คือหลอดไฟโคมซาลาเปา1ชุดนะครับผม หน้าต่างแบบนี้จะมี3บานก็คือในห้องโถงนะครับก็คือจะมีที่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าที่เป็นระเบียงนะครับแต่ว่าลูกค้าขอจัดโซนตรงนี้ก็คือเอาเปลี่ยนจากบานที่มันเป็นแบบนี้นะครับ มาเป็นแบบบานกระทุ้งแบบนี้2อันนะครับเพื่อที่จะได้ฝังโทรทัศน์และก็ตำแหน่งของแอร์กับผ้าม่านให้ลงตัวนะครับผมส่วนไม้สลักตัวนี้เป็นของทางลูกค้านะครับไม่ใช่ของผมนะครับผมเอาโอเค ด้านนี้คือห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปชมกันทีนี้สิ่งที่เรามีให้ลูกค้าเลยอีกหนึ่งอย่างก็คือซิงค์นะครับซิงค์ตัวนี้ แล้วก็อลูมิเนียมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่แถมตัวนี้เพิ่มเติมมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นแบบทึบเพราะว่าผมจะมีแผ่นปิดตรงนี้กันละอองน้ำนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากได้แสงนะครับโอเคก็เลยเพิ่มเป็นหน้าต่างไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของห้องน้ำนะครับผมสิ่งที่ผมมีให้กับทางลูกค้าเลยนะครับก็คือพัดลมระบายอากาศกับหลอดไฟ ฝ้าไวนิลนะครับแต่ว่าในห้องน้ำนี้ผมไม่รวมแค่กระเบื้องและสุขภัณฑ์เท่านั้นนะครับ เพราะว่ากระเบื้องและสุขภัณฑ์เนี่ยคือความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านมีไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เกรดวัสดุและราคาเกรดของราคามีไม่เท่ากันนะครับเราเลย ตัดในส่วนของตรงนี้ออกทั้งหมดนะครับตัดออกทั้งหมดแล้วก็ให้ลูกค้านำมาแต่ว่าทางเราส.สุนันท์การช่างเป็นผู้ติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแค่ค่าแรงค่าปูนกาวเท่านั้นเองที่อยู่กับตัวช่างนะครับผม นี่นะครับผมที่นี่ห้องโถงนะครับผมห้องโถงก็จะมอง ฟ้าบออกไปจนถึงระเบียงด้านหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยไปถ่ายมุมระเบียงด้านหน้า นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปชมในส่วนของห้องนอนกันนะครับ โอเคครับผมเราเข้าไปชมห้องนอนกันเลยนะครับ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมห้องนอนแอร์นี่เป็นของทางลูกค้านะครับของเราที่เรามีแถมให้ก็คือหลอดไฟนะครับฝ้าไวนิลพื้นกระเบื้องยางนะครับ ก่อนนี้ก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยส่วนตัวนี้ที่นอน ผ้าพัดลม ผ้าม่านติดราวพวกนี้จะเป็นของลูกค้าหามานะเราติดตั้งให้กับทางลูกค้าเฉยๆนะครับผม เห็นนะครับผมก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถไปย้อนชมคลิปย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มสร้างนะครับจะอยู่ในช่อง YouTube นะครับผม คลิกค้นหาเข้าไปกดในที่วิดีโอในลิงก์ก็จะเจอเลยนะครับผมก็ตอนนี้ มีให้ครบกับทางลูกค้าทุกเจ้านะครับผม เอาละครับทีนี้เราเดินออกมาชมระเบียงกันนะครับ นี่ครับผมระเบียงสะใจนะครับผมเพราะลูกค้าเน้นในส่วนของระเบียงเป็นอย่างมากนะครับ นี่ครับผมระเบียงกว้างนะครับผมก็เป็นอันจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้ เก็บของเก็บเครื่องมือแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อที่หน้างาน อ่อนนุช ลาดบัวหลวงบางบัวทองเพชรบุรี แล้วก็เหล่าขวัญอีกหนึ่งที่นะครับผมถ้าไงวันนี้ลากลับก่อนนะครับผมเขาเตรียมเครื่องมือเรียบร้อยเดี๋ยวจะรีบไปทำงานต่อนะครับผม วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ